สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องที่ว่าทำไมผมถึงย้ำแล้วย้ำอีก เรื่องการรักษาเงินต้น ทั้งคลิปใน channel แล้วก็รวมไปถึงคลิปที่อยู่ในคอร์สเรียนออนไลน์ฟรีของผมเนี่ย ผมจะย้ำเรื่องที่ว่าให้รักษาเงินต้นไว้อย่าขาดทุน วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างทั้ง 2 เคส ทั้งเคสที่ได้กำไร แล้วก็อีกเคสหนึ่งคือเคสที่ขาดทุน และคลิปนี้เราจะมาย้ำให้เห็นชัดๆว่าทำไมถึงไม่ควรขาดทุน เราจะไปย้ำเคสที่ 2 กันครับ กรณีที่ผมจะพูดในคลิปนี้ก็คือ ไม่ใช่กรณีของคนที่จะ DCA นะครับ แต่เป็นกรณีของคนที่จะซื้อหุ้นครั้งเดียว หรือว่าเป็นกรณีของคนที่กำลังจับจังหวะซื้อหุ้นนะครับ ก็คือซื้อโป้งเดียวเลย ไม่ได้ทำการ DCA การ DCA เนี่ยก็สามารถ DCA ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของคนที่จับจังหวะซื้อหุ้นครับ ในเคสแรกเนี่ยสมมติว่าหุ้น A ราคา 100 ผมซื้อหุ้น A เนี่ยด้วยเงิน100,000ถ้าหุ้นขึ้น 20%บทสุดท้ายเนี่ยมูลค่าพอร์ตของเราเนี่ยจะเป็น120,000ในเคสที่มันเป็นบวกแบบนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ บวกเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น แต่ในคลิปนี้เราจะมาโฟกัสที่เคสขาดทุนกันบ้างนะครับ ผมซื้อหุ้น A ด้วยเงิน100,000เหมือนเดิม ถ้าเราขาดทุน 20% ก็คือ 100ลบ80 นะครับ ก็คือเงินของเราอ่ะจะหายไป 20%มูลค่าพอร์ตตอนนี้ของเราจะเหลือ 80,000 บาทนะครับ พร้อมกับติดลบไป 20% นะครับ แต่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคน ถ้าจะทำให้พอร์ตของเรากลับมาเท่าทุน หรือว่าทำให้พอร์ตของเรากลับมาเป็น 100,000 เหมือนเดิมเนี่ย จำส่วนต่าง 20 บาทได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้ ฟังอันนี้ชัดๆนะครับ ตอนนี้หุ้นเราคือ 80 บาท 20 ใน 80 ก็คือ 1 ใน 4 นะครับ 1 ใน 4 คือ 25%เพราะฉะนั้นนะครับ จากหุ้น 80 บาท มันจะกลับไปเป็น 100 ก็คือหุ้นต้องขึ้น 25% แต่ถ้าโชคร้ายเราซื้อหุ้นในจุดที่สูงไปหน่อยนะครับ ก็คือติดลบไป 40%เงินเราจะหายไป 40 บาท ส่วนต่างคือ 40 และตอนนี้มูลค่าหุ้นเหลือ 60 บาท การจะทำให้หุ้น กลับไป 100 บาทเท่าเดิม มันต้องบวกอีก 40 บาท ก็คือ 40 ใน 60 40 ใน 60 คือ 2 ใน 3 2 ใน 3 เนี่ยคือหุ้นต้องขึ้น 66% ครับทุกคน และถ้าโชคร้ายแบบสุดๆ ไปเลยก็คือ ซื้อที่ยอดดอย ซื้อจุดสูงสุดของหุ้นตัวนั้น แล้วหุ้นติดลบ 50% 50% เนี่ยส่วนต่างของ 50 กับ 100อ่ะคือ 50 บาท การจะทำให้หุ้นขึ้นกลับไป 100 เท่าเดิมนะหมายความว่าหุ้นต้องขึ้นเป็น 2 เท่านะครับ ก็คือหุ้นต้องขึ้น 100%พอร์ตของเราถึงจะกลับมา 100,000 บาท ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากคำถามคือตอนนี้ หุ้นที่ทุกคนซื้อมา มันบวกเท่าไหร่ครับ พอถามคำถามนี้ไปทุกคนจะเห็นว่าการที่จะทำให้หุ้นบวก 100% นั้นเป็นเรื่องที่ยากมากใน 1 ปี 2 ปี หรือว่า 3 ปี เป็นเรื่องที่ยากมากนอกจากหุ้นตัวนั้นจะทำกำไรได้แบบมหาศาลหรือว่า 2-3 เท่าของยอดที่เคยทำได้ มูลค่าของมันถึงจะกลับขึ้นไปจุดนั้นได้นะครับทุกคน สิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับ ถ้าใครจะจับจังหวะซื้อนะครับ ไม่ใช่ DCA คนที่ DCA DCA ได้เหมือนเดิม แต่ถ้าใครจะจับจังหวะซื้อให้คิดในมุมมองนี้ก่อนก็คือมุมมองที่มันขาดทุนเนี่ยเราจะทำยังไง ปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นกรณีของผม ถ้าจุดที่ผมซื้อมันผิดจังหวะ หรือว่าผมไปผิดทาง ผมจะยอมให้หุ้นตัวนั้นติดลบมากแบบสุดๆ ได้แค่ 10% การเข้าซื้อหุ้นพลาดนั้นเป็นเรื่องปกติ ซึ่งผมก็เคยเป็น แต่ผมจะจำกัดความเสี่ยงของผมไว้ที่ 10% กรณีเดียวที่ผมจะไม่ขายทิ้งก็คือ กรณีที่ผมซื้อหุ้นนั้นได้ในราคาที่ต่ำแบบต่ำมากๆนะครับ แล้วมันลงไปอีก 10% แบบนี้ผมจะไม่ขาย แต่กรณีที่ผมเข้าในจังหวะที่ราคาหุ้นนั้นสูงเกินไป แล้วมันลบลงมา 10% แบบนี้ผมจะคัดหุ้นตัวนั้นทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยแล้วก็ทำใจไปเลยนะครับว่าขาดทุน 10% ไม่เป็นไรเน้นรักษาเงินต้นไว้ก่อน เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวอีก 10% เนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำได้กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นให้คิดเรื่อง กรณีที่เราขาดทุนด้วยว่าเรายอมขาดทุนได้เยอะแค่ไหนนะครับสำหรับคนที่จะจับจังหวะซื้อแบบซื้อทีเดียวไปเลยไม่ DCA ทุกคนจะเห็นในตาม Facebook หรือว่า YouTube นะครับ จะมีคนที่เขาติดดอยหรือว่าติดลบ 30-40% เพราะถือทัศนคติที่ว่า ไม่ขายไม่ขาดทุน แต่การที่จะทำให้หุ้นกลับมาที่เดิมนั้น มันยากมาก นี่เป็นข้อเสียของคนที่คิดแบบนี้นะครับ การที่เราเข้าจังหวะพลาดนั้น เราต้องยอมรับความจริงของตัวเองว่าตัวเองพลาด เพราะถ้าปล่อยให้พอร์ตไหลลงไปเรื่อยๆ การที่พอร์ตจะกลับมาเขียวนั้นมันยากจริงๆครับทุกคน ก็อยากฝากไว้ว่าให้มีตัวเลขในใจว่าถ้าติดลบ 10% เนี่ยเราจะขายหรือว่าติดลบได้แบบสุดๆอ่ะอนุโลมให้ 15% เราจะขายทิ้งสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ